แล้วชั้นหมากรุ่นนี้อาจารย์ไปสร้างรุ่นอะไรครับ
เรียกว่า เขาเรียกเหมือนยาดำ เข้าใจคำว่ายาดำไหม
ไม่ไม่เข้าใจเลยครับ
สมัยก่อนเนี่ย หมอยาเขาจะต้มยาเนี่ยจะคาไม่ยาก็ต้องมียาดำใส่ไปก้อนหนึ่งไอ้ยาดำใส่ไปเป็นยาระบายออก
สังฆติผืนนี้อาจารย์พอทราบประวัติไหมมันมีที่มาที่ไปยังไงมันไปทำที่ไหนอะไรเป็นของเก่าหรือว่าหลวงปู่ทิ้งแล้วหรือยังไง
เฮ้ย หลวงปู่ไม่พระที่ไม่ทิ้งของนะ
เหรอครับ
แต่ของที่ดีที่สุดที่จะให้ลูกศิษย์เนี่ย บางทีเมื่อลูกศิษย์แม้ว่าช่วยงานอะไรเยอะๆทั้งหลายเนี่ย ถ้าจะตอบแทนเนี่ยบางทีจะให้ชุดหนึ่ง พอท่านจุดเทียนชัยแล้วอธิษฐานจิตคล้องสามโคมปั๊บ เต่ามันอยู่ในสระน้ำด้านหลังกุฏิท่านนะ
ครับครับ
มันก็คามันในพิธี
อืม
เอางูเหลือมงูอะไรมาตรงนั้นเป็นต้นมะขามใหญ่นะ
ครับ
ก็ห้อยหัวลงมา บอกว่าพอฉันไปแล้ว <coughs> เนี่ยเป็นไงปู่เออหมากติดคอว่า
อืม
หมากติดคอว่าไงปู่ขออนุญาต เอาหมากออกนะเออว่างั้นแล้วอาปากก็ล้วงออกมา เออล้วงออกมาปั๊บ เออหมากมันเหนียว หมากมันเหนียว
อืมเป็นเคสอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่จะรู้แค่ไหนไงแต่บอกแล้วแล้วหมากมันเหนียวนะ
อ่า อ่าหมากเหนียวนะอ่า
อ่าหมากมันเหนียวนะ
แล้วคำนี้อาจารย์เอามากินไหมครับ
ไม่กินก็จะเก็บไว้ตอนนี้
อ๋อเก็บไว้
เจตนาจะทำผงแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
คำสี่คำห้าเนี่ยเหนียวคำห้าเหมือนกัน
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ปู่เป็นไงเออหมากมันเหนียวปู่ขออนุญาตนะอาปากก็ล้วงออก
อืม ครับ
นั่นแหละ สุดท้ายแล้วทางเอามาเสกแล้วก็ บอกเท่านี้นะเอาไปทำให้ได้เท่านี้นะ
อืมท่านรู้เลย
รู้ดิ
อาจารย์บอกก่อนว่าจะไปทำไม่ได้บอกด้วย
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แต่หลวงปู่รู้เลย
รู้ปู่รู้
รู้โดยวาระจิตเลยว่า
เออว่าเอาไปทำไงต่อเออเออ
อาจารย์จะเอาไปทำอะไรอืม
บอกเท่านี้นะเอาไปทำให้ได้เท่านี้นะ
อืม
คือ ถ้วยแต่นี้เอาไปทำให้ได้กระบุงหนึ่งแหละ
อืม
แล้วมาแต่แล้วมาก็ยัง อยู่นี่แล้วก็อีกส่วนนึงก็บดไว้ ก็จนมาอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ทำมาปีเนี่ยย้อนหลังไปสามปีแล้ว ทำได้ยังล่ะว่างั้น
อืม
มาทวง
มาเข้าฝันเลย
แล้วตอนทำสมาธิเนี่ยนะบอกทำได้ยังล่ะก็รู้เลยไง
ครับ อืม
นะครับแต่บดไปแล้วไงก็เลยมานั่งตำเอาเด็กมาช่วยโอ้เคยตำ
อืม
ทำไม่ได้ตามที่ปู่บอก กระบุงหนึ่ง อย่างสมัยก่อนได้ชันหมากเหมือนกันเนี่ย ชันหมากเมื่อ ท่านฉันแล้วนี่คนคนไม่ได้สนใจเลยตอนนี้ยังยังโนเนมนะ
ครับ
ใส่สังกะสีตาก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 ไว้เช้าเด็กไปตากตากไว้ ใส่เป็นกระสอบกระสอบนะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็ไปกราบปู่ว่าจะทำพระชันหมาก
ครับ
ก็ ปู่ขอชันหมากหน่อยนะจะไปทำพระเอาไปสิไปเนี่ย เดี๋ยวต้องเยอะเนี่ยมันก็สองสอบปู่ไม่เอาเยอะเอาเท่านี้พอ เอาไปหมดนั่นแหละปู่ว่านะ ก็ ก็เอาแค่นี้แหละ เอ๊ะแต่พอกลับมารถตู้ไม่กินแต่ไม่กินตะหมากนั่นเลยนะถามด้วยนะห้ากระสอบ
อืม
เอาถามว่าอะไรใครเอาฉันหมากปู่มา ปู่บอกให้เด็กยกขึ้นมาใส่รถ
ห้ากระสอบ
ห้ากระสอบ
โอ้โห แสดงสมัยก่อนไม่มีใครสนใจกัน
ไม่มีใครสนใจไงตาก็โอ้โหเป็นสังกะสีเตรียมหมดนะ แล้วก็ แล้วอยู่ๆมา ใครจะไปนึก หมอสั่งให้หยุด
ครับ
แล้วถ้าก็หยุดที่ที่เราสั่งไว้หยุดเลยที่ว่าเป็นแผลที่ดินน่ะ
อืม
เห็นไหม เขาบอกโอ้ผมบอกขอบคุณหลวงปู่นี่ว่า เขาอุตส่าห์เมตตานะอยู่ๆจะนึกได้ไงว่าท่านจะมาเลิกหมากกลางคัน
อืม
ฉันมาตั้งแต่หนุ่ม
ครับใช่
ใช่ไหมอ่าเนี่ยไหม
อืม
ก็มีหลายอย่างหลายอย่างไงท่านเนี่ยบอกเก็บไปเถอะทำเถอะไปทำทำได้ทำให้เราทำให้เขาว่างั้น
อืม
แต่รู้เจตนาไง
ครับ
ว่าทำเพื่อยังไง เพื่อสร้างให้ลูกศิษย์เนี่ย คือทำอย่างนี้มีวิธีทำไงที่ว่าคนอื่นได้ใช้ด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่เราแค่อยู่คนเดียวไม่ใช่ แต่ส่วนที่ว่าเป็นน้ำหมากอ่ะ พอหลังจากมาอีกปีสองปีมันกลายมันเหมือนเห็ดได้นะเดี๋ยวไปดูในตู้นี่ก็มี
ครับ
เออ งอกเป็นเห็ดได้น้ำหมากท่านน่ะ
แล้วชั้นหมากรุ่นนี้อาจารย์ไปสร้างรุ่นอะไรครับ
เรียกว่า ก็เรียกเหมือนยาดำ เข้าใจคำว่ายาดำไหม
ไม่ไม่เข้าใจเลยครับ
สมัยก่อนน่ะ หมอยาเขาจะต้มยาเนี่ยจะขาดไม่ยาจะต้องมียาดำใส่ไปก้อนหนึ่งไอ้ยาดำใส่ไปเป็นยาระบายออก เพราะยาสถานมุดฆ่าเชื้อโรคเนี่ย ถ้าเชื้อโรคมันไปออกมันระบายออกมันก็อยู่ในตัวเรา
ครับ
นี่ฆ่าเชื้อโรคเสร็จก็ยาดำเนี่ยตัวระบายออกคือยาถ่ายนั่นแหละ
อืม อืม
อันนี้ปูเงินเนี่ยชั้นหมากดีทุกอย่างอยู่ในชั้นหมากนี่หมด แม้แต่ผงสีผึ้งกัน แต่คาย บ๊อกใส่สีผึ้งคือทำอะไรแต่ต้องคำหมากคำหนึ่ง
อืม
ต้องใส่ไปเลยเลยเปรียบเทียบเหมือนยาดำ
ครับ
นะนั่นพระทุก ทุกองค์ที่ทำอยู่ก็จะใช้ชันหมากตั้งแต่ประกอบเว้นแต่ปีไหนเน้นว่าจะทำเป็นเนื้อชันหมาก
อืม
ก็จะใส่ชันหมากเยอะๆเนี่ยอย่างขุนแผนเนี่ยแผนบายนแผน เพชรสุรินทร์เนี่ยขุนแผนจะใส่เยอะหน่อยเสน่ห์แรง
อืม
เนี่ยพวกนี้ แล้วก็เพื่อ เรียกว่าขาไม่ทุกอย่างใส่หมดแหละ นะแต่ที่เน้นๆต้องใส่หมด
ต้องใส่ชั้นหมากต้องใส่ชั้นหมากหลวงปู่หมดแต่ เจ็ดก้อนไอ้เจ็ดคำสุดท้ายเนี่ยอาจารย์เอาไปสร้างเป็นพระรุ่นอะไรครับ
หลังจากนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ทุกรุ่นใส่หมดเลย
ทุกรุ่นใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
อืม
แล้วจะมาทำ อย่างเงี้ย
ล็อกเก็ตก็ตัว
อ่าเรากินอัดหลังเนี่ย
อืม
นี่สีดำๆเยอะเนี่ยหมากเยอะ เนี่ยสีเนี่ย
อืม
ก็จะใส่ชันหมากจะเน้น แล้วเส้นธาตุขัน ผงธาตุขัน เอ่อก็คืออะไรเกศาจีวรเล็บเลือด
อืม
อย่างใครจะไปทำธาตุขันนะเรียกว่าปู่ขอเลือดหน่อยที่ไปทำพระ ปู่ขอหนังขอขอหนังหน่อยไปทำพระ ใครจะให้เนื้อให้หนัง
ครับ
แต่ว่า มันโดยบังเอิญ คือท่านบอกว่าทุกวันที่สิบสี่ค่ำน่ะให้มาปลงเกศาพ่อไปนะ
อืม
สั่งไว้งั้นแหละ
ครับ
พอที่สิบห้าค่ำวันสิบสี่ค่ำมันจะไปวันโกนอ่ะ
ครับ
สิบสี่ค่ำก็ไปสิบสี่ค่ำให้มา ก็แปลกเนี่ย เส้นผมท่านเนี่ยปกติแข็งนะที่เป็นนวดแต่ท่านเนี่ย แข็งเหมือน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 แปรง
อืม
แต่เวลาท่านจะให้เวลาจะปรงเนี่ย เอาน้ำมนต์มาขันหนึ่ง แต่มาเสกมาก็มีรูป นี่เป็นสำลีเลย
อืม
แล้วก็นั่นก็ แล้วก็มีโกนก็มีโกนแบบโบราณเนี่ย
อ่าไอ้ปักปัก
ท่านก็เอา เอาไอ้เนี่ยสบงท่านดึงตึงๆมีโกนเหมือนไอ้ตุ๊กตาคู่
ครับ ครับ
เนี่ย เราจะไปที่ตัดผมสมัยก่อนก็จะมี
อ่าอ่า
หนังใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละแต่นี่เราเนี่ยเอาสบงท่านเลยแหละ
อืม
ดึงให้ตึง ท่านก็แป๊ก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 เนี่ยก็ส่งให้ มากราบท่านขอมาเลยเสร็จแล้วก็ปลงให้ท่านไป
อืม
ตอนนี้ปลงทีแรกก็ว่าตัดผม พอปลงขั้นที่สองเรียกว่า ขัดมัน เนี่ยตอนขัดมันเนี่ยมันจะมีแหละหนังศีรษะไข่อะ
อืม
ไข่ศีรษะ
ครับ
มันจะติดมาแล้วก็จะมาขูดไปเนี่ยไปไปไป
อ๋อนี่เก็บเอาไว้อย่างนั้นหมดเลย
เก็บไว้หมดเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าไปขอเนื้อขอหนังใครจะให้อ่ะ
ครับ
ทีนี้มันว่าให้โดยบังเอิญหรอกใช่ไหม
อืม
ที่เรารู้จักเอามาใช้เท่านั้นแหละ
นี่แสดงว่าอาจารย์นี่ มีปัญญานะครับบางคนไม่คิดนะครับนี่แสดงว่าอาจารย์เนี่ยเก็บทุกรายละเอียดหลวงปู่หมดเลยนะเนี่ย
เออ เออเก็บ นั่นแหละก็จะ แม้แต่ว่าเล็บเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ดังปู่องค์เดียวมักจะเก็บเล็บ นี่เล็บตัดตัดตัดเนี่ย
ครับ
แต่แต่ทุดงท่านก็ไม่ทิ้งนะ
เหรอครับเก็บเอาไว้ด้วย
เก็บไป
นะครับ
ก็แปลกหรือว่าก็อย่างเนี่ยในที่จังหวัดก็จะใส่จะมีเล็บจะมีเล็บใส่ ในพระท่านนี่ก็ เอ่อ พอหลวงปู่จะเห็นว่าอย่างในกิ่งก็มีใส่
อืม
เล็บเนี่ย เล็บใส่ ตอนนี้มีอยู่คราวนึงก็เล็บจะใกล้จะหมดแล้ว ก็คนไปกราบเนี่ยแต่หยิบมาปั๊บ เอาคุณศิษย์อยู่ข้างหน้าเลยว่าอันนี้นั่นก็อยู่ข้างหลังเนี่ย รู้อย่างย่ามมันแอบให้
อืม
แล้วก็รับไว้ใช่ไหมเปิดดูเป็นอะไรนะ
ครับ
มากักอ๋อเล็บบู
อืม
แอบให้ ก็ได้มาตอนนั้นสองกักตอนนั้น เข้ามามาใส่เนี่ยก็เราไม่ไปไหนเนี่ยเขามาใส่ตามกิ่งตามพระตามอะไรให้ลูกศิษย์นั่นแหละ
เดี๋ยวพอฟังอย่างนี้แล้วมันมีอะไรน่าตื่นเต้นเยอะเลยของอาจารย์ครับแล้วอาจารย์แล้วเรื่องที่ว่าหลังต่อไปทำรังที่จีวรหลวงปู่นี่มันคือมันคือที่มาที่ไปยังไงอาจารย์
หมายถึงว่าแต่ก็บอกว่า เพื่อนนี่เป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งคือไม่ใช่ที่ที่สัตว์จะไปทำ
ที่มันควรจะไปทำใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ไปทำนั่นก็คือว่าเป็นของดีนั่นแหละแต่ก็เป็นของดี
และและและไอ้สังฆติผืนนี้อาจารย์พอทราบประวัติไหมมันมีที่มาที่ไปยังไงมันไปทำที่ไหนอะไรเป็นของเก่าหรือว่าหลวงปู่ทิ้งแล้วหรือยังไง
หลวงปู่ไม่พระที่ไม่ทิ้งของนะ
เหรอครับ
แต่ของที่ดีที่สุดที่จะให้ลูกศิษย์เนี่ย บางทีเมื่อลูกศิษย์แม้ว่าช่วยงานอะไรเยอะแยะทั้งหลายเนี่ยถ้าจะตอบแทนเนี่ยบางทีจะให้ชุดหนึ่ง
อืม
เนี่ยของท่านชุดหนึ่งเลยจะให้เนี่ยเนี่ยถือว่า
ครับ
คนนั้นที่ได้เขาโชคดีแล้วในสุดยอดก็
อืม
พาท่านชุดหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นปู่เนี่ยเป็นพระองค์เดียวที่ไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งเลยแม้แต่เนี่ยผ้ากาบนะ
ครับ
เนี่ยท่านจะ อันนี้จะเห็นอยู่
อ่า
ท่านก็ยังมาพาด
อืม
แล้วก็นี่ทับอีกทีแล้วก็คิดสงสัยหลวงปู่ ผ้ากาบปู่จะมาพาดไว้ทำไม บอกเขาถวายมาเนี่ย ส่วนใหญ่คนอื่นก็เอาไปทิ้งหมดผ้ากาบนะ
ครับครับ
ผ้ารับประเคนอ่ะ
ครับ
บอกไม่ดีแล้วอภัพ เขาถวายมาต้องใช้ให้หมดก็ได้อานิสงส์
อืม
เขาตั้งใจแล้วเนี่ยท่านก็เลยมา
ครับ
เย็บบางทีเนี่ยเป็นสิบผืนก็มีนะเย็บหัวมุมสอง เนี่ยสองซีกนี้ว่าแล้วก็พาดบ่าแล้วเขา พาดแล้วอกรัดได้อีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วท่านก็เสกไปเวลาลูกศิษย์มาท่านก็ดึงให้เอาไปแผ่นนึงเอาไปแผ่นนึงเห็นไหมกลายเป็นของดีไปแล้ว
อืม ครับ
อ่านั่นแหละไปเป็นการมันให้กำลังใจลูกศิษย์กันไง
อืม
เนี่ย นั่นเป็นพระองค์เดียวที่ไม่ทิ้งของนะ และตอนอีกทีหนึ่ง ท่านบอกว่าเสื่อเนี่ยท่านนั่งเสื่อผืนเท่านี้
ครับ
นะครับท่านชี้ คือก่อนจะไปเรียนวิชากับท่านเนี่ยท่านบอกต้องมาขอนิสัยก่อน
อืม
ต้องไปขอนิสัยเนี่ยไปสิบวันนะ
ครับ
ขอนิสัย ท่านจะดูว่าเราตั้งใจดูตั้งใจเรียนยังไง
อืม
แล้วก็ทำให้เราดูด้วยว่า ครูเนี่ยเขาจะปฏิบัติยังไง
อืม
ที่ว่าจะให้นิสัยลูกศิษย์เนี่ย
ครับ
เขาว่าขอนิสัยเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไปให้คอทำอะไรคือดูการปฏิบัติของท่านนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยว่าท่านฉันยังไง จำวัดยังไงสรงน้ำยังไงนั่งยังไงจะสอนหมดว่านั่งกันเนี่ยอย่าไปนั่งขัดสมาธินะไม่ดีจองหอง นั่งยองๆก็ไม่ดี นั่งนั่งพระเพียบดีเราเป็นลูกศิษย์เทพเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ เอ่อจะกระชี้แล้วชี้แต่เสือที่นั่ง เนี่ยรู้ไหมว่าเนี่ยนั่งมากี่ปีแล้ว มันไปสอบข้างบนสิบปีแล้วนะ ใช้ของเนี่ยมันสอนแหละ ใช้ของเนี่ยอย่าไปใช้ฟุ่มเฟือย ญาติโยมก็มาถวายแล้วเนี่ยเขาตั้งใจมาถวายก็เอาแต่ของดีๆมาถวายพระ เราไปใช้ทิ้งทิ้งทิ้งเนี่ยไม่ดีอภัพนะบาป
อืม
นั่นใช้ก็ต้องใช้เขาให้ เต็มที่ให้ดี นะเนี่ยสอนเรารู้จักใช้ของ
อืม
ขยันประหยัดมัธยัสถ์อดทนซื่อตรงสุจริต
อืม
จะสอนนะ
ครับ
นั่นแหละเนี่ย
นี่นี่คือแล้วอย่างหลวงปู่ท่านปล่อยสัตว์เนี้ยท่านฉันเจไหมหรือว่าฉันได้หมด
ธรรมะท่าน ก็ฉันปกติแต่ว่า
ปกติไม่ได้
อะไรใหญ่ๆทำไมทีหลังท่านหลีก
นะครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นกุ้งเป็นปลาส่วนใหญ่นะ
ครับ
แต่ว่า แต่ผักชอบ
อ๋อ
แต่ว่าเราไปท่านบอกเราไป เจาะจงนี้เป็นภาระเขา
อืม
เราก็แหวกเอาไงประมาณนี้แหวกแหวกเอาเนี่ย
เพราะว่าบางองค์เห็นว่าท่านปล่อยสัตว์ปล่อยนู่นนี่นั่น แล้วก็
เป็นแต่เล็กๆกุ้งอะไรเล็กๆแต่ว่าใหญ่ๆเข้ามาหลีกหมด
อ่า
แต่มันจะเน้นผักเนี่ยผักมันเป็นถางเนี่ยท่านก็นั่งฉันเนี่ย
อ
จะมาชือบผักฉันผัก
ม นี่คือนิสัยของท่านแล้วก็ที่ผมบอกว่าท่านก็อภินิหารนะกระทั่งหลังต่อต่อมาทำรังที่สังกติท่าน
อ่า
แล้วมาให้สร้างวัตถุมงคลมีรุ่นผมเห็น
มาทำวัตถุคน
เอามาสร้าง
แล้วก็ยังเมื่ออ่านอย่างที่ถามว่า เวลาทำพิธีเนี่ยมีอะไรให้เห็นทุกครั้งไหมก็เห็นทุกครั้งเนี่ยมาเนี่ย
อะไรเห็นอะไร
เช่นอย่างเวลาปีนั้นที่ทำพิธีหุงสีผึ้งสาริกา
ผมเห็นมีรูปอยู่ที่มีแสงลง
อ่า อ่าแสงลงมาเนี่ย
นั่นนะครับ
แสงลงมาได้แล้วก็ ปรากฏว่า ตอนนั้นประมาณทุ่มหนึ่งนะ
ครับ
นะพอได้เลิกเวลาปั๊บ พอท่านจุดเทียนชัยแล้วอธิษฐานจิตคล้องสามโคมปั๊บ เต่ามันอยู่ในสระน้ำเนี่ยด้านหลังกุฏิท่านนะ
ครับครับ
มันก็คามันในพิธี
อืม
เอางูเหลือมงูอะไรไปตรงนั้นเป็นต้นมะขามใหญ่นะ
ครับ
ก็ห้อยหัวลงมา หางเนี่ย
ห้อยหัวลงมา
ห้อยหัวลงมา ก็ลองชี้ให้ดูนะ ชี้ดูสิเอ้างูมาไงเนี่ย งูตะขาบมันบอกก็มาในพิธี เป็นเรื่องแปลกไหมล่ะ
สรรพสัตว์เนี่ยมาหมดเลย
อ่าใช่อันนั้นมาเนี่ยถ้าที่มันจะไป เข้าป่าเขาลกไปมันมามาตรงที่คนที่จะทำพิธีอ่ะเออ
ใช่คนเยอะแยะนี่ธรรมดาสัตว์มันต้องกลัวนะ
อ่า ไอ้มีฟุงมีไฟสัตว์ไม่มาหรอกนะกำลังหุงสีผึ้งอ่ะ
ครับ ครับ
เออเต่ามันก็คานมาไอ้งูก็หย่อนหัวออกมา
อืม
เอออันนี้มัน คือมันเป็นว่าเนี่ยผิดธรรมชาติ
อืม
จะเห็นว่า เมตตาขึ้นสูง
นั่นสีผึ้งรุ่นอะไรครับสีผึ้งอันนี้
สีผึ้งก็มากเสาห้า
อ๋อคือสีผึ้งทุกครั้งเนี่ยจะมีมวลสารในตัวนี้เลย
มีจะต้องใส่แล้วก็ จะเป็นพิธีใหญ่อยู่สองหน
ที่ว่าสรรพสัตว์อย่างนี้เลยทั้งสองครั้งเลยไหมครับ
อ่าเนี่ย เอออีกครั้งหลังก็มีเป็นอย่างอื่นที่เป็นแสงลง
อืม
ที่จะบอกเป็นแสงเป็นทรงชาติล้อมหมดเลย ถ้าพูดนะแต่ก่อนไม่ก่อนไอ้
อืม
ไอ้มือถือดิจิตอลอะไรไม่มีหรอก
ครับ
แต่กล้องถ่ายธรรมดาเนี่ยถ่ายกลางกันเป็นธงชาติเลย ล้อมรอบพิธีได้แต่ว่าท่านนั่งพระเสด็จท่านบอกเนี่ยธงชาติมันล้อมพิธีนะ
อืม
พูดแต่เราก็มองไม่เห็นเนี่ย แต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วก็เห็น
แต่ เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นอย่างนั้นคือพูดยังไงก็เป็นตามนั้นแหละ
อืม เพราะว่ามี ลูกศิษย์อยู่แถวกันทรลักษ์กันทรลมแหละเขาให้สีผึ้งผมมาเป็นสิบตลับเลยของหลวงปู่ ผมว่า <laughs> พอรู้อย่างนี้ <laughs> พอรู้อย่างนี้ชอบเลยให้มาเยอะอยู่
ไม่แล้วก็ ที่พึ่งท่านเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ย สมัยอยู่ป่าเนี่ย ครูบาอาจารย์นั่นก็สอนนี่ให้สอนนี่ให้ อยากจะสอนให้หลายๆสิ่งอย่างเนี่ยท่านบอกว่า ให้เป็นพระหมอเรียนว่าเรียนยาไหมบัวไม่เอาต้องไปขุดว่านขุดยา
ครับ
ไม่ดีอาบัติเป็นภาคต้นเขียวต้นไม้
ครับ
แต่บอกอะไรที่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องต้องไปภาคของอะไรต่างๆและง่ายๆครูบาอาจารย์ก็บอกทำสีผึ้ง
อืม
สีผึ้งมาบอกดีร้อยแปดเนี่ย
ครับเขาว่ารักษาโรคได้ทาอะไรได้
รักษาโรคได้เนี่ยทาได้เป็นเมตตามหานิยม ทาของก็ขายดีเป็นแผลเป็นงูสวัสดิ์เงี้ยเริ่ม มีอยู่คนก็ผีไล่ไล่ผีอะไรแบบไม่ออก เอาสีผึ้งปูไปทาวะผีร้อนร้อนออกเลย ที่เรานี่ไปถึงสิบอย่างนะอย่างนี้ก็บอกดีร้อยแปด
ครับ
อธิษฐานถึงเรื่อง นั่นแหละ
เพราะมี
แล้วก็นี่จะใส่ก็คือ ถ้าเป็นซึ่งสาริกานี่ตอนนี้ก็ คือทำพิธีแบบโบราณที่แรกทำกระทะเล็กเท่านี้
ครับ
ไอ้ทองเหลือ ทำมาถึงหัวล็อกกักโอ้ไม่พอล็อกสิบกระทะก็ไม่พอ
อืม
ทีหลังมันจะทำใบบัวเอออย่างนี้แหละว่างั้น
อืม
ทำกระทะใบบัวแล้วทำมาเขียนยัน เขียนยันเขียนอะไรเสร็จแล้วก็เอาเทียนใส่ของใส่ บ้านใส่แล้วถ้ามาก่อไฟเองเลย
อืม
ในนั้นในรูปจะมีก่อไฟสุมไฟเองแล้วนั่งกวนเพราะฉะนั้นก็จะกวนเป็นพิธีสามทีแล้วก็จะเอา สุดท้ายก็จะเอาชันหมากได้คำหนึ่งใส่ไป แล้วจะมีผงผงจะเจไปทำมังอะไรก็ใส่ไปกวน แล้วก็นกสายกาเนี่ยก็ใส่ไป
อืม
แล้วก็มือโปรยใส่ในกระถางนั่นแหละ แต่นั่งขึ้นแบงบนไปภาวนาแล้วเราก็ทำพิธีกวนต่อ จนได้ที่แล้วก็ตัก นั่นสมัยก่อนก็จะใส่เป็น เป็นบาทเป็นบาทบาทบาทเยอะเลยนะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็มีอยู่ใบหนึ่ง ยังเหลือก้นอยู่งั้นแหละ ก็เลยเออดีกันไม่ไม่ออกขูดไม่ออกไงก็ ก็เลยใส่น้ำมนต์ตรงนี้อาบน้ำมนต์ได้บาทนั่นน่ะ
อืม
ทำอาบน้ำมนต์ไปเลยยิ่งดีอันนั้นน่ะ
อืม
ก็เป็นก็เป็นแปลกเลย เฉพาะสีผึ้งก้นบาทเนี่ยคนก็หาแล้วนะ มันจะมีของร้อยแปดอยู่นั่นหมด แม้แต่ใบพายที่ใช้เนี่ย เป็นใบคูณนะ แต่ต้องเอากาฝากและกาฝากมายมมา ผูก ทำเป็นใบพาย นะแล้วกวนมันจะเป็นใบเป็นไม้ใบพายที่ว่า ต่างจากอาจารย์อื่นเขา ใช้กาฝากรักกาฝากมารุม เอามัดรวมไว้แล้วทำเป็นพายกวนนั่นแหละ
อืม
แล้วหัวข้างบนที่เป็นหัวพระพรหมนะ
ครับ
ไอ้ไม้ที่พาย
ครับ
จะโยงสายสิญจน์จะเขียนยันเป็นแผ่นเงินแผ่นทองมาสองยัน ใส่กลางกระทะ แต่เจ้าสองยันนี้ก็แปลกถูกขโมยสองครั้งแหละ
อืม
แต่ก็เอามาคืนทั้งสองครั้งนะ ก็เลยบอกประกาศว่า คือเพราะนั้นต่างก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเราต้องไปดูพิธีกรรมต่างๆเราสิดูไปแต่ทำมาก็แผ่นยันหายถามว่าได้ยันที่ ยันทองคำกับเงินไปไหนนะมันไม่รู้ไปไหน อยู่ๆมามาถึงเจ็ดวันเอามาคืน บอกอยู่มันร้อนไปหมดวัน
อืม
ก็บอกแล้วอย่าไปบอกเนี่ยของนี่เป็นของส่วนกลาง เราใช้จะกิจพิธีทุกครั้งใครจะเป็นเจ้าของไม่ได้ อีกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วปัจจุบันสองแผ่นนี้อยู่ไหนครับ
ก็อยู่ก็เก็บ
อยู่กับอาจารย์อ๋อ
นะ ก็ยังต้องใช้ไงต้องทำนู่นทำนี่ก็ใช้
อืม
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็หาอีก พอแค่สองก็หาอีก อยู่ๆมันก็เอามาคืนอีกแหละเออบอกอยู่มันร้อน
อืม
มีแต่เรื่องแต่ราว
ไม่ธรรมดานะครับนี่คือเรื่องสีผึ้ง
เออไม่ต้องนะ เออ
นะครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่อาจารย์อ้าวที่ถามไม่ไม่ถามไม่ได้เลย ผมไปครั้งนั้นผมไปล่าสุดผมมาที่นี่ก็ รู้สึกว่าเข้มขลังมากเลยกุมารทอง
อ๋อ
กุมารทองเนี่ยสามองค์ทำไมถึง ต้นเหตุเลยอาจารย์ทำไม ถึง สร้างกุมารทอง
องค์นี้เขาฤทธิ์เดชเยอะองค์สองเนี่ยพงเพชรนะ
ครับ
เอ่อ สั่งพิซซ่าได้
อืม
สั่งพิซซ่าได้ก็มามาส่งของเนี่ยพิซซ่ามาส่งข้าวพิซซ่ามาส่งข้าวถามใครสั่งพ่วงเพชรว่าไงพ่วงเพชร มีสิทธิ์คนก็อยู่ที่แม่กลองไปเล่นน้ำแหวนเนี่ยมันหาย หายในแม่น้ำอ่ะแม่กลองเนี่ย
อืม
จะไปหาไงเจอใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วบอกพี่กุมารเนี่ยแหละกลับไปใหม่ไปลงตรงนั้นเนี่ย คุยคุยกี่คนเนี่ย ว่าแหวนวิ่งเข้ามาในมือเองอ่ะ เสร็จแล้วพอใจเราค้านว่าไม่ไม่ทำ พอไปทีหลังได้เจ็ดวันไปกราบท่านน่ะ กุมารมาฟ้องกูว่านะกุมารมาฟ้องอาจารย์ช่วยไปทำให้ว่ากันนะ ไม่ทำให้ไม่เป็นไรมาปั้นเม็ดเล็กๆก็ได้เป็นลูกอมก็ได้ เดี๋ยวจะไปอยู่ช่วยเขา
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ